ตรงนี้เจอแต่อะไรแปลกๆเออ แปลกๆนะแปลกๆนะ ไปร้านเดทนะ บอกหวยหรือเปล่าหนึ่งสองหก คิดว่าน่าจะ safe สุดละ จ๋า เฮ้ยลืมตังค์เก็บตังค์ก่อน ค่ะลูก ไปเที่ยวเหรอ ไปเที่ยวกับแม่ป้อนไงป้าจันไม่ได้ไป ใช่ ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ อืม มันน่ารักจริงๆวะ ป้าจันไม่ไปค่ะ มันเวลามันพูดใจมันน่ารักน่ารักนะ โอ้ พี่บัส น่าจะใกล้สุด ปลอดภัยมันหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าใกล้สุด ไม่ปีนมาใหม่บนนี้ไม่เห็นมีอะไรให้เก็บเลย หลอกดาว
The safe zone is collapsing.
ตังค์ไม่พอซื้อตายเกิดเลย วิ่งดุกดิกดุกดิกดุกดิก เป็นซองแล้ว ขอตายเกิดก่อนเลยอย่างแรกตอนนี้
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
หมื่นห้าเออครบ แล้วก็อีกห้าพันใช่ไหม อัปเกรด อืม
Airdrop has been delivered.
จ้ะบ่ายครึ่ง หมื่นเจ็ด โอ้ย หมื่น แปด หมื่นเก้า เกอร์โป ตายยกตี้เลย น่าจะล็อกน่าจะล็อกยิง ก็มันเอา marksman ยิงแจนโคตรไกลอ่ะนัดเดียวตายเลยอะ แล้วก็ ยิงแจนแจนอยู่บนรถใช่ไหมแล้วมันก็ยิงแจน ไม่เข้ารถเลยเข้าแจนหมดเลย แล้วก็ไม่ใช่ marksman นะ เออแล้วก็สักพัก warp ไปที่ปาง
The airdrop is coming.
มาคอมีละ
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
ได้ค่ะ ได้ค่ะ พร้อมเพย์เหมือนเดิมเดี๋ยวโอนให้ ขอกลับไปซื้อ เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อ อัปเกรด ย้อนกลับไปซื้อน่าจะชัวร์กว่า มีรถ เฮ้ย กำลังมองอยู่ว่าอะไรมันหล่นข้างหน้าวะ
Skill chip ready for upgrade.
ขับเลย ไม่มีล็อกฮอโอ้โหฮอวิ่งว่อนเลย เฮ้ยฟางชนพี่เมื่อกี้ damage รถเลยอ่ะ อืม โดนรถโดนรถมั้ง ไม่รู้อ่ะ มันหายไปครึ่งนึงอะ เราจะเอาฮอลำไหนโอ้โหฮอห้าหกลำเจ็ดลำขับ กระสุนล็อกฮอมีห้าสิบนัดก็ยิงไม่พออ่ะเยอะขนาดนี้ เข้าวงไปก่อน ทำไมเข้าวงก่อนเพื่อนออกไปไกล คนคนคนวิ่งวิ่งไม่รู้ ดูวิ่งดิคนน่ะวิ่งอย่างเงี้ย
Airdrop. Airdrop has been delivered.
ตายเลยอ๋อเพิ่งเกิด วิ่งซิกแซกขนาดนี้โอ้โห ดีละเยอะ พร้อมยิงรถอะถ้ารถมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยกระสุนขึ้นตรงนั้นเมื่อกี้ คนก็แม็กเมื่อกี้กระสุนขึ้น นี่นี่นี่ เออ บอท เอ้ยอย่างน้อยมีแม็กม่วงเว้ย เนี่ยมันกระตุกอะไรวะ
Half of the teams are
โอเค เดี๋ยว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  รถยังอยู่ นั่นแหละ มันโดดออกมายังไงวะ
Airdrop has been
หรือว่ามันโดนชนมันลงจากรถแล้วมันโดนชนหรือเปล่า เพื่อนมันไง รถที่ขับมาด้วยกันอะเหมือนเมื่อกี้อะเหมือนเราอะเนี่ยรถมาละ โอ้ยกระตุก
The sink is the last
เพื่อนเรา
kill. Get the dog tags and help them return to the battle.
โอเค ปังขับรถไว้ เป็นล้านเลยปังเอ้ย
Airdrop has been delivered. Dog tag. Return to the five five five.
เฮ้ยมีรถนี่หว่าเมื่อกี้ ตาย
Is coming.
เอ้าเมื่อกี้ตรงนี้มีรถไปไหนแล้วอ่ะอ๋อนี่นี่เจอละ รถเรายังอยู่ไปอุ้ยลงวงแรงวงแรง เราไม่ไปวงเหรอ เก็บแท็กไม่ได้อีกรอก่อนนะแม็ก ขอเข้าก่อนเดี๋ยวออกมารับ ไอตัวเมื่อกี้นั่นแหละ โอ้ เพื่อนเข้าวง โอ้ยกดผิด เพื่อนเข้าวงมาเลยไม่ต้องทุบ คนวิ่งกันอยู่เต็มเลย แล้วก็ หอเจ็ดแปดลำอ่ะนะหนุ่มเลือกไม่ถูกเลยว่าจะยิงอันไหนอ่ะ แล้วก็เออแล้วก็ไม่ได้ยิงด้วยนะประเด็นอ่ะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนไม่มีกระสุน อย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยว ไปแล้ว บอกแล้วบอกแล้วพี่เปิดไมค์บอกแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย วางป้อมไม่ได้ งง ตัวเอง
Enemy vehicle is nearly done for.
เออ มันทิ้งแล้วแม็กแม็กออกมาห่างๆเลย แม็กขึ้นรถมา โอ้ยมันมีล็อกฮอมันมีล็อกฮอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม็กล็อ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 ก อุตส่าห์บอกว่าให้ล็อก
Airdrop is coming.
มันโดดไม่ทัน โอ้ โอ้
Can still return.
Enemy vehicle is nearly done for.
วุ่นวาย อ่ะ วุ่นวายถือล็อกฮอมันเอาล็อกฮอพี่ไป
Airdrop has been delivered.
โอ้ยพาปวดหัวแท้ นี่ ทุบทุบได้แต่ว่า เหลืออีกห้าสิบวิ
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
<laughs>
Holographic decoy.
ขับเจ็ตไปโดดอะได้อยู่ อ๋อ สามสิบ เพื่อนสู้มากเลยอะเพื่อนจะเก็บปังอะทัน เก็บแล้วชุบเลยอะ เพื่อนกำลังฝ่าดงตีนอยู่ โหตายวงเพียบเลยปาง น่าจะอยู่ตรงปางกันอะ เพื่อนเพื่อนแบบปั่นมากอะ เออตายวงเต็มเลยอะ อืม <laughs> เออ เจนเคยเอิร์ธโดนเอิร์ธขับเจ็ตชนตาย
The airdrop is coming.
ข้างหลังใครมันยิงกูวะ อืมเอาของปากไปแล้วกัน ขึ้นมาปังขึ้นมา โล่งเป่ง ไม่มีกล่องเขียวอ่ะไม่มีของยกเว้นเนี่ยกล่องเขียวใหม่เนี่ยไม่แน่ เอเค มีกระสุนสี่สิบนัด
Down, down to the last five teams.
เขาเพิ่งเดินลงมาไปเก็บบรรยากาศในป้อม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่วิ่งตามหลังเพื่อนอยู่ เออ เพื่อนโคตรเจ๋ง เพื่อนเก่งว่ะ นี่ไงคือในความร้อนฟัง สองร้อยนัด เราอยู่ขอบวงกลางวง ข้างหลัง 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 เพื่อน หลังเพื่อน หลังเพื่อน เพื่อนรู้ไหม ไม่มันอยู่ข้างหลังเราตัวหนึ่งปัง แล้วพี่วิ่งอยู่กับเพื่อน โอเค มันหิวกันจังวะ
Left. Getting close to victory.
เอ้าเพื่อนเก่งว่ะ ที่หนึ่งเฉย เพื่อนถ้าคนเล่นแท็บเล็ตอะจริงนะ